ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul กันอีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง Eversoul Profile นะ ก็ยังเหมือนคลิปที่แล้วนะ ยังวนอยู่กับตัวแท้งเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำ Eversoul ที่เป็นไกด์ของแต่ละสายนะ ตอนต่อไปก็จะทำเป็นตัวแท้งนะทีนี้ แท้งมันก็เหลืออยู่อีกหลายตัวที่ยังไม่รู้ skill นะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นน้อง Soonie ที่เราจะมาทำ Eversoul Profile ในวันนี้อ่าเพราะอะไรเพราะว่า น้อง Soonie เนี่ยเดี๋ยวให้เป็นตัวแทนของ แท้งสาย beast ก็หลังจากทำ Eversoul Profile ของน้อง Soonie จบไปแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ทำ Eversoul Guide ของแท้งแล้วแหละเออคลิปต่อไปนะ ก็วันนี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดู หน้าตา skill ของน้อง Soonie กันเลยอ่าน้อง Soonie ก็จะเป็นเผ่า beast นะ เป็นสาย strength defender ที่ เป็นแบบสาย debuff เดี๋ยวเราไปดูก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่า skill น้อง ทำอะไรได้บ้างอะนะ เออ มาเริ่มที่ skill main นะ On board Crossfire อ่า ก็จะเป็นการ คือน้องเนี่ยจะมีแบบ Turtle Ship นะ เป็นเรือเรือเรือรบอะไรเงี้ยนะ เออ ก็จะเป็นการรับการสนับสนุนการยิงจากเรือสร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ def ตัวเองในระยะกว้าง เจ็ด เมตร แล้วก็ยาว หกจุดห้า เมตรนะ แก่ศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด และทำการเยาะเย้ยเป้าหมายนะ เออทำการ taunt นะ สิบสอง วินาที อ่า ก็กด skill main ก็จะ taunt นะ คล้ายๆกับตัวของ โครเอนะ แต่โครเอเป็น skill sup นะ อันนี้เป็นแบบสายสาย taunt แต่ว่าเป็น taunt แบบต้องกด skill main นะ ก็แป๊บหนึ่งอยู่กว่าจะกว่าจะ taunt ได้นะ โอเคที่เลเวลสามเนี่ย อ่าเอาเริ่มที่เลเวลสองก่อน เพราะว่ามันจะมี buff ลด เอ ที เค ศัตรูเพิ่มมา สิบสอง วิ เนาะก็เพิ่ม damage นั่นแหละ แล้วก็ที่เลเวลสามเนี่ยก็คือ เป็นแค่การเพิ่ม damage change เฉยๆ เออ skill main ก็ไม่มีอะไรมาก กด skill ไปปุ๊บ taunt นะศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดก็คือยิงไปทางศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด แต่ว่ามีระยะกว้าง เจ็ด เมตร แล้วก็ยาว หกจุดห้า เมตรนะ ไปยังศัตรูที่อยู่ ใกล้ที่สุด near นะ near เออ แปลผิดนะเนี่ย เออ nearest นะ ใกล้ใกล้สุดเนาะอืม แล้วก็ทำการ taunt ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะ ต่อไป Spiral Shield Dance นะ ก็คือจะทำการหมุนโล่ ข้างหน้าไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ def แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย knock down แล้วก็สร้างโล่ที่จะ absorb damage เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี เป็นเวลา สิบสอง วินาทีอ่า skill นี้ก็จะเป็นการสร้างโล่นะทำ damage ด้วยแล้วก็สร้างโล่ด้วย ก็ที่เลเวลสองเนี่ย damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ไอโล่ absorb damage ก็เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม effect buff def กับ Physical Magic Resistance ให้ตัวเองด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินาทีอืม ก็ที่เลเวลสามก็แค่เพิ่ม damage กับเพิ่มโล่ absorb เนาะวิ skill มันก็ดีนี่หว่าทำไมคนไม่ค่อยใช้วะ หรือว่าเขาก็ใช้กันนั่นแหละ เราแค่ไม่ได้ใช้เฉยๆโอเคต่อไป skill sup นะ Zero Range Bombardier Bombardment เออ ก็คือจะทำงานยิงปืนใหญ่ ปืนใหญ่ gravity gravity ภาษาไทย ปืนใหญ่แรงโน้มถ่วง เออ เพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ def ตัวเองในระยะกว้าง สองจุดสอง เมตร แล้วก็ยาว สี่จุดแปด เมตร ไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็รีมูฟ buff จาก target จากเป้าหมายเนี่ยสอง buff เฮ้ย skill มันโอเคเลยเนี่ย ที่เลเวลสามเนี่ยก็คือจะทำการลด เอ ที เค ของศัตรูด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที เอาวะเฮ้ย skill มันโอเคเลยเนี่ย ไอพวกตัว damage สายตีใกล้อย่างอากงอากินี่ถ้าโดนเข้าไปนี่คือก็ก็เบาโหวงเลยนะ เออ ต่อไป skill Immortal Symbol โอเค Immortal ก็คือความเป็นอมตะนะ เออ ก็คือเขาบอกว่า formidable enemy ก็คือศัตรูที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ย จะมี wound อยู่ก็คือจะสร้างบาดแผลให้กับคุณ แต่ว่า you shall never fall ก็คือเปลือกกระเทาะของคุณเนี่ย จะไม่มีวันล้มลงอะไรอย่างนี้ละมั้งเออ แต่คุณเออ shall อันนั้น shall shall เป็นแบบชอวีอ่ะเออ จะจะเออแปลว่าจะเออ บัตแต่คุณจะไม่มีวันล้มลง อ่า ก็คือจะทำงานเพิ่ม heal time effect ของเพื่อนในทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Soonie อยู่ในสนามอ่าคือ skill นี้ทำให้เพิ่ม effect Recovery ขึ้นอีกนะ ที่เลเวลสามนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ย มันก็เป็นกระสอบทรายชั้นดีนะเนี่ย โอเค ultimate ที่ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะนะ ก็จะทำการ summon ship ship ก็คือเรือนะ เออ สร้างจะทำการอัญเชิญเรือออกมาทำ damage เท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ def แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ เออ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในระยะ สามจุดห้า เมตร รอบๆ เป้าหมายด้วยนะ แล้วก็รีมูฟบัฟทั้งหมดของศัตรูเลย โอเค Damage Change ก็คือจะเพิ่มเลเวลสามคือจะเพิ่ม damage ขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ที่ เลเวลสามเนี่ยมีการเพิ่ม buff debuff decrease ป้อม เอ ที เค เป้าหมายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินาที เฮ้ย skill ไม่แย่เลยนะ เออ ถ้าจะให้ตึงสุดๆ ไม่ใช่ถ้าจะให้ตึงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการอ่านเนี่ย Keepsake เนี่ยก็ต้องใส่เป็น def อย่างแน่นอน สามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะ เออ อย่าใส่อย่างอื่นนะ ใส่ def เชื่อ เชื่อ แล้วเราใส่อะไรอยู่ เราใส่หลบกับเลือดเหลือจะเชื่อ นี่ไง คนมันไม่อ่าน skill ไง เออ เดี๋ยวเราต้องใส่ def ให้น้องนะ มีไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหาให้แล้วกัน เอ้ย นี่มีมีมีแต่ว่าเป็น def น้อยนะ ยังไม่ใช่ def ใหญ่ เฮ้ย จริงๆมันอาจจะตึงก็ได้นะ ถ้าเราแบบมี มี def ชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบบอัพสองช่องหลังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นเล่นแบบคนไม่อ่าน skill อ่ะ เล่นสิบปีก็ไม่เก่งหรอก เออใช่ไหม เราต้อง เราต้องหาอ่าน skill นะทุกคน อ่าอันนี้ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี def ช่องสองช่องหลังนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปหาให้นะ ไป เดี๋ยวเราไปอ่าน artifact สักหน่อยนะ ก็จะเป็น Indestructible Ironclad เออ เอาช่างมันเถอะ มันแปลว่าอะไรก็เรื่องของมัน <laughs> เออ Indestructible เออ โอเค เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะ when battle begin นะ ก็จะทำการ heal แบบ overtime มา heal ใครเนี่ย heal ตัวเองเหรอ ก็คือจะเพิ่มจะ heal แบบ overtime นะ ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี every สอง sec ทุกๆ สอง วินาที เมื่อใช้ on board crossfire เนี่ย จะทำให้ shield เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ ไม่ใช่จะเพิ่มขึ้น จะจะสร้าง shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เป็นเวลา สิบสอง วินาทีเออโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะว่าจะแบบ healing overtime ให้เฉพาะตัวเองหรือว่าเฉพาะแค่เพื่อนนะ เว้ยแต่ถ้ามัน heal เด้งบ้องบ้องบ้องทุกๆ สองวิไม่มีหยุดเลยเหรอ ที่ทองบวกเนี่ย เอช พี จะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ไอ้ เอช พี recovering เนี่ยนะ จะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์เนาะทุกๆ สอง วินาที ถ้าเกิดว่า buff def เนี่ยทำงานอยู่ Soonie เนี่ย จะรับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โอ้ย อ่านไปอ่านมา Soonie มันอาจจะเป็น god ก็ได้นะ มันมันตึงเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยว costume ตอนนี้ก็จะมี เอ้ย เราไม่ได้ใส่ อ่ะ ใส่เลยแล้วกัน ก็จะมีเป็น costume Love Story อ้าวเราเรามีหลายชุดจังวะ เราใส่ชุดว่ายน้ำนี่แหละ เนาะ ไป เก่งนะเนี่ย อ่าน skill เนี่ย ไม่ใช่ไม่เก่งนะ ก็คือใส่ใส่เลือดก็ได้ เพราะว่ามันมัน buff โล่ตามเลือดเนาะ เออ แล้วก็มี มีใส่ def ก็จะทำให้แบบ เออ ก็จะเก่งอะ่ะ เออ <laughs> เออ จริงๆก็ควรใส่ def นั่นแหละเนาะ เอช พี มันนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออ ใส่ def แหละ เนาะก็คือถ้าอยากให้มันสร้างความเสียหายเยอะๆ ก็ใส่ def ถ้าอยากให้มันเพิ่มโล่อะไรเงี้ยฮิวแรงก็ใส่ใส่ใส่เลือดเออจริงๆก็ใส่ def สองเลือดสองงี้ก็ได้นะ เหมือนที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ย อืม แต่ที่แน่ๆคือไม่ควรใส่หลบเหมือนตอนแรก <laughs> เออ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู skill น้องสักหน่อยเนาะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะในเกมนะ ก็จริงๆก็ไม่ต้องไปลอง test อะไรหรอกเออ หรือว่าไปเอาไป test ละกันว่าเพื่อนได้ buff อะไรด้วยหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ skill กันนะ ตอนท้ายที่สุดนะเฮ้ยอย่างนี้การจัดอันดับมันก็ต้องเปลี่ยนไปดิวะ แบบคือใน tier list เนี่ยเขาให้ตัวของ Soonie เนี่ยเป็นเป็น tank rank S เออก็ rank S เลยนี่หว่า ใน พี วี อี เอ้ยก็เก่งนี่หว่า เออ ไม่ใช่ไม่เก่งอะเนี่ย พออ่าน skill ปุ๊บก็คือแบบรู้สึกว่าน้องเก่งเก่งนะ อืม ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง เนาะมัน taunt ได้ด้วยแบบเพิ่มคือเป็นแท้งที่แบบน่าจะไว้ใจได้ให้ยืนข้างหน้า แบบ คือเพื่อนก็น่าจะทำงานได้ดีอ่ะ เออ แล้วเราเราเล่นมาถึงด่านไหนแล้วเนี่ย โอเค ไปที่ด่านยี่สิบเจ็ดอ่ะ ด่านนี้ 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 อ่ะ ไป มา แท้งเราเป็น Soonie น้อง Soonie อยู่นี่ น้อง Soonie แล้วมันเพิ่ม heal เหรอ เราใส่เป็นแบบ full option ไปเลย ดูซิว่าจะยืนไหวไหม แล้วก็กองหลัง แล้วก็ อ่ะ ใส่หน้าอีกตัวหนึ่งไป ลุยไหวหรือเปล่า ยืนได้จริงหรือเปล่า ตายง่ายหรือเปล่านะจ๊ะ ชุบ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 เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มีใครได้ buff เนี่ย Healing Over Time นะ เปิดมาที่ เฮ้ย คาร่าก็ได้ Soonie เนี่ย ได้ได้ Healing Over Time ทุกคนเลย เออ แสดงว่ามันติดให้ทุกคนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้คือ โอ้โห โดน โดนฉีดนะ ก็คือจากเราไปแล้ว โอเค ก็เป็นที่คลายข้อสงสัยนะ ก็คือ Artifact เนี่ยคือได้ได้หมดทุกคนนะ ทำไงดีที่เราจะทดสอบได้โดยที่มันไม่ตาย เออ เพราะว่าเมื่อกี้มันหวดตัวหลังเราไปเลยไง ไอ้น้องเมมฟิสมันฉีดไงเมื่อกี้ มา โอเค อันนี้น่าจะโอเคนะ ไหน Soonie ไปแล้วไอล่า ไปแล้วฮารุอ้าว Soonie ไปแล้ว เราพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าทำไม มัน ดองแดงดองแดงยังเลยหรือมันด่านโหดเกิน แต่ถ้าเป็น โครเอมันยืนไหวนะเนี่ย <laughs> เออ อ่ะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ตามสภาพนะจริงๆใครรู้ว่าใช้ยังไงก็บอกกันด้วยนะทำไงให้มันเก่งๆอ่ะแต่อ่าน skill ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเก่งนะเออ แต่เดี๋ยวเราไปดู หน้าตาของ skill น้องสักหน่อยเออว่าเป็นยังไงนะ ว่าเรียกเรียกเรือออกมายังไงนะ ไป เริ่มที่ skill main ทำการนี่เรียกปืนใหญ่จากเรือรบนะโอ้โหอย่างเท่นะเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือ อันนี้เรือดำน้ำสี่หมื่นล้าน ของน้อง Soonie ไป ulti
살고자 하면 죽을 것이.
โอ้โหมันไม่ใช่เรือดำน้ำเนี่ยมันเรือเหาะเนี่ย ยิงได้ อย่างเท่ ปิ๊งเขาให้ โหพอใส่ชุดว่ายน้ำแล้วอย่างน่ารักเลยเนาะน่ารักจัดเลยอ่ะเออ โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะเออ ทีนี้เราก็รู้จัก skill ของ ตัวละครมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ Eversoul Guide ที่เป็นสายแท้งให้ได้ประมาณนึงนะเออมาแนะนำกันว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะเท่าที่เคยใช้มาจริงมันใช้ไม่กี่ตัวหรอก เนาะใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้นะตัวนี้ดีไม่ดียังไงบอกเพื่อนๆกันได้นะ เออ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจบได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ